ส่วนยางหน้าตายนะครับผมก็อันนี้คือรอยเดิมนะครับผม ก็กรีดต่ำกว่ารอยเดิมไปดูสัก 5-8 เซน กรีดสัก8 นิ้ว
ยาว8 นิ้วพอไม่ต้องยาวมาก ไอ้ตึงเนื้อ
กรีดให้ลึกใกล้ๆลำต้นมากที่สุดนะครับผมเราหาจุดที่มีน้ำยางเยิ้มๆนะครับผม
ไม่มีเลย
หากว่าไม่มีก็กรีดต่ำลงมาอีกประมาณสัก 5-8 เซน ได้แล้วครับพี่ กรีดต่ำลงมาอีก 5-8 เซน ลองหาดูว่ามีน้ำยางเยิ้มๆหรือเปล่านะครับผม สงสัยหน้านี้มันตาย ทั้งหน้าเลยนะครับผมทดลองกรีดหน้าใหม่ดู หน้านี้ตายนะครับผม ก็ลองกรีดหน้าใหม่ดูนะครับ
มีอะไร
คือต้องให้มีน้ำยางเยิ้มๆนิดๆลองดู ไม่มีน้ำยางเลยนะ
มีเลย
ลองแรงนิดดิ ไม่มีเลยนะ
ไม่มี น้ำยำขึ้นบนนี่ เนี่ยเด็กมันตัดขึ้น
ก็
อ๋อเริ่มมีแล้วเริ่มมี เริ่มใช้ได้แล้ว
ลักษณะนี้นะครับผมเริ่ม มีน้ำยางแล้วนะครับผมแบบนี้ ก็ลักษณะนี้ก็รอให้ ขี้ยางแห้งแล้วก็ดึงขี้ยางออกก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมไปทำต้นที่ขี้ยางแห้งแล้วนะครับผม สนุก ตอนนี้นะครับผม ก่อนหน้านี้ก็คือมีน้ำยางเยิ้มๆแล้วนะครับผมก็ดึงขี้ยางออกนะครับ นี่ก็ รอยดึงขี้ยางออกแล้วนะครับผม ถ้ามีน้ำยางออกมาอีกก็ ใช้ผ้าซับออกก็ได้นะครับผม ใช้ผ้าซับเอานะ แบบนี้ก็บีบปุ๋ยใส่นะครับผม บีบปุ๋ยใส่ให้ เต็มร่องกรีดนะครับ ครับผม แบบนี้นะครับนี่คือยางหน้าตายนะครับ และแบบนี้เราก็หยุด กรีด5-7 วันนะครับผม พอ5-7 วันก็มากรีดดูนะครับ กรีดเพื่อที่จะใส่ปุ๋ยซ้ำนะครับ คือทุกครั้งที่จะใส่ปุ๋ยยางหน้าตายหรือยางปกติเราต้องกรีดมันก่อน ถ้าเราไม่กรีดน้ำยางมันจะไม่ซึมนะครับผม แล้วเราก็ทำตามโบโชเลยนะครับผมให้อ่านโบโชสัก 2-3 รอบนะครับผม2 เดือนแรกก็กรีดอาทิตย์ละครั้ง พอหลัง2 เดือนก็กรีดอาทิตย์ละ2 ครั้ง ทุกครั้งที่กรีดออกมาก็ใส่ปุ๋ยเพิ่มนะครับผม